บางท่านเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงบางท่านไม่อยากขายทิ้ง และมันสามารถข้าม body มาถึงเป็น W สองสองสาม ทั้งภายนอกและภายในได้ และคุณเหมือนได้รถใหม่ แต่เป็นคันเดิมที่คุณใช้ถนัดมา ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยที่แปลกตาไปนั่นก็คือ มันไม่ใช่ภายในของ สองสองหนึ่ง นี่เพราะมันถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นสไตล์ สองสองสาม Maybach เรียบร้อยแล้ว คอนโซลหน้าที่เปลี่ยนยกออกหมด และเป็นสไตล์ช่องแอร์แบบ สองสองสาม และที่เปลี่ยนไปเลยก็คือตัวจอเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ และตัวจอเองเนี่ยที่เป็นจอ Android เนี่ยเป็นจอแบบแนวตั้งเหมือน สองสองสาม แบบนี้เลยท่านผู้ชม ในส่วนของตัวคอนโซลหน้า แล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยจะมีไฟ ambient light ที่เป็นเหลือบๆแสงขึ้นมาเนี่ยจะมีความสวยงามมากเรียงยาวมา และไปต่อเนื่องเข้าประตูหลัง ดูงานของเฮียรีวิวแล้วชอบคลิกสอบถามเข้ามาโทรหากันได้เลย วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมบรรยากาศ ภายใน ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในรถ S-Class W สองสองหนึ่ง แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยที่แปลกตาไปนั่นก็คือเอ๊ะมันไม่ใช่ภายในของ สองสองหนึ่ง นี่ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะทราบเป็นอย่างดีว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะมันถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นสไตล์ สองสองสาม Maybach เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรามานั่งในรถเนี่ยด้วยโซนที่มันแบ่งชัดเจนว่าคนขับกับผู้นั่งเนี่ยที่ตากล้องนั่งอยู่นะคือมีคอนโซลกลางมาแบบนี้และตัวจอเองเนี่ยที่เป็นจอ Android เนี่ยเป็นจอแบบแนวตั้งเหมือน สองสองสาม แบบนี้เลยท่านผู้ชมเป็นจอสไตล์นี้แล้วซึ่งของเดิมอ่ะตรงนี้จะเป็นตัวปรับปุ่มแอร์แล้วก็มีเครื่องเสียงวิทยุแล้วก็มีแอร์สองอันแบบเรียงๆกันตรงเนี้ยถูกปรับไปตั้งแต่คอนโซลหน้าที่เปลี่ยนยกออกหมดและเป็นสไตล์ช่องแอร์แบบ สองสองสาม และตัวขอบนะจะเป็นสีเงินมันๆแบบนี้อันนี้ปรับเปลี่ยนโยกได้นะครับคือปรับแอร์นะเนี่ยครับหนึ่ง สองอันนี้คือฝั่งคนขับ แล้วสามารถกดได้ เนี่ยคือมัน มีลูกเล่นได้ข้างบนอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นลำโพงแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องคีบที่ระบายแอร์ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ด้วย รายละเอียดมาครบถ้วนเลยนะท่านผู้ชมดูและหนังนี่ฮะเย็บมาเรียบร้อยเลยนี่ลายหนัง นะครับและตัวนี้ก็คือเป็นลายคอนโซลสีดำที่เป็นลาย Maybach ในโซนของตัวฝั่งคนนั่งเนี่ยตรงนี้ช่องแอร์ที่สามารถปรับได้แล้วกดปุ่มได้ด้วยนะมาฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันกดปุ่มแล้วก็ปรับได้ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ได้แล้วตัวคอนโซลหน้าเนี่ยเขาจะเรียงยาวมาต่อกับตัวแผงประตูด้านข้างเห็นไหมลายเขาต่อเนื่องกันและเป็นลาย Maybach นั่นหมายความว่าตัวแผงประตูเนี่ยถูกเปลี่ยนหมดแล้วท่านผู้ชมยกออกหมดเลยท่านผู้ชมครับตัวนี้แผงประตูและตัวสวิตช์ปรับเปลี่ยนกระจกเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้นะเนี่ยครับผมปรับขึ้นปรับเนี่ย ใช้งานได้หมดหน้าหลังใช้งานได้หมดเลยแล้วก็ตัวปรับเบาะออโต้เนี่ยกดปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมตัวลำโพงที่เพิ่มมานะครับก็จะมีตัวลำโพงที่เป็น สี่ ดี เป็น tweeter สี่ ดี ก็จะมีไฟฝั่งผู้นั่งก็มีเป็นคู่กันสีเขาก็จะมาล้อกับตัวคอนโซลด้านล่างตัวนี้เป็นสีเดียวกันซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าแล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยจะมีไฟ ambient light ที่เป็นเหลือบๆแสงขึ้นมาเนี่ยต่อเนื่องยาวกันมาเข้าแผงประตูฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเห็นไหมจะมีความสวยงามมากเรียงยาวมาและไปต่อเนื่องเข้าประตูหลังแผงท้ายเราทำใหม่หมดเลยอันนี้คือในส่วนของด้านหน้าและที่เปลี่ยนไปเลยก็คือตัวจอเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าใครใช้สองสองสามอยู่ก็จะเห็นว่าเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลอันนี้ผมเร่งเครื่องดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมแล้วก็พวงมาลัยตัด two-tone ซึ่งคอนเซ็ปต์คันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวทำเป็นเบาะหนังที่เป็นสีส้ม Hermès คือหรูหรามากๆและตัวปุ่มปรับไฟหน้าคือเปลี่ยนหมดนะครับสามารถปรับปุ๊บไฟหน้าก็จะเปิดเลย นี่ฮะหมุนปรับเปลี่ยนไฟหน้าตรงนี้เลย มาถึงเรื่องตัวคอนโซลกลางที่ยังมีเก๊ะช่องเก็บของที่สามารถสไลด์เปิดเข้าไปได้แบบนี้วางแก้วน้ำแบ่ง layer มาสองฝั่งที่พักแขนนะครับกดปุ่มขึ้นมาก็สามารถที่จะเก็บของได้เหมือนเดิมตรงนี้มีที่ชาร์จ wireless ให้ด้วยนะตัวเบาะด้านหลังทำมาได้อย่างสวยงามเป็นลายสไตล์ Maybach ที่พักแขนสามารถเปิดลงมาได้และเป็นตัว captain seat ก็คือนั่งแบ่งแยกที่นั่งด้านซ้ายด้านขวารวมถึงตัวแผงประตูด้านท้ายที่มีสีสันสีไฟเนี่ยที่สวยงามมาครบเซตแบบนี้เลยภายในแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกสีหนังได้ที่ยอดฮิตตอนนี้ก็จะมีสีครีมสีฟ้ามิ้นท์หรือสีทิฟฟานี่สีส้ม Hermès แบบนี้เลยเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปจากเดิมที่ทำแล้วน่าใช้มากยิ่งขึ้นลูกเล่นยังมีเยอะเลยนะท่านผู้ชมครับอย่างเช่นตัวการปรับเปลี่ยนสีในตัวจอ Android หรูหรามากๆท่านผู้ชมเปลี่ยนอรรถรสเปลี่ยน feeling การขับขี่โอ้โหสีผสมผสานกันแบบสวยงามมากๆท่านผู้ชม ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับเพราะราคารถตอนนี้เนี่ยก็ตกลงไปไม่กี่แสนคอนเซปต์คือบางท่านน่ะซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงบางท่านไม่อยากขายทิ้งและมันสามารถข้าม body มาถึงเป็น ดับเบิลยู สองสองสาม ทั้งภายนอกและภายในได้และคุณเหมือนได้รถใหม่แต่เป็นคันเดิมที่คุณใช้ถนัดมาเป็นคันเดิมที่ถูกโฉลกเป็นคันเดิมที่คุณบำรุงรักษามาซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วคุณดูนะ feeling คือเปลี่ยนไปทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในใครสนใจที่จะแปลงโฉมภายนอกภายใน ดูงานของเฮียรีวิวแล้วชอบ คลิกสอบถามเข้ามาโทรหากันได้เลยและมาดูรถตัวอย่างได้เลยสำหรับผู้ที่มีรถแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีรถกำลังจะซื้อกำลังจะตัดสินใจดูคลิปเฮียรีวิวหลายๆคลิปศึกษาให้ดีๆก่อน ตัดสินใจซื้อรถค่อยมาคุยกันครับ